Bakuat Ted นี่เอามาซอยอย่างนี้นะครับเนอะ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ย เก่งกินพี่แหนนก่อนอันนี้แหละเดี๋ยวพี่แหนนจะเอา Bakuat Ted เข้าลงวันนี้แล้วเนอะ มันเดือดเมื่อตะกี้แล้วเนี่ย เมาท่าตะกล้องมันเมาปะหนำพุ นี่ครับเนอะหน้าตามันออกมาอีนะครับเนอะ นี่ นุ่มเนี่ย ลำเนี่ย หวานดีนะ
อ่าถึงแล้วถึงแล้ว อ้าวสวัสดีครับผมท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ อ้าววันนี้ผมมาหาพี่แหนนเดชนะครับ เอ้าวันนี้ผม เตรียมจีนเตรียมผักมานี่ วันนี้ซื้อมาคนเดียวครับท่านผู้ชม บรอให้พี่แหนนเตรียมแล้วครับจีนครับผมวันนี้กินจีนแน่นอนครับนี่นี่เดี๋ยวซ่อขอพี่แหนนก่อน อ่าไกลบรรยากาศยามแรงขึ้นมานะแกแล้วครับ อ่ะ พุ่น ยามหุ้ยพุ่นนั่น เท่า นี่อย่างคนเดียวเนี่ย นี่อย่างเนี่ย
บอกบอกกุเตดนี่ขี้มหันกะ
บอกก็เต็ด
อืม ตำนะบะ
อืมเอาไหมยาย
ตำเลย
เอามาตอม
อืม
ตอมกี่ข้าวแรงเนี่ย
แรงนะกะ
อืมมาให้เงี้ยไปไหน ไปไหนคนนี้คนนี้เนี่ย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 
เนาะ
เนี่ยเขาซื้อจีนมาเนี่ยไปไหนเนี่ย เนี่ย
กิน
เออ เนี่ย
กินนี่มันต้องกินตลอดแต่อะไรนะ
ปอดโธ่ เนี่ยเนี่ยอีอย่างกินได้พ่องเนี่ยเมนูอย่างเนี่ยเนี่ย
กินก็ช่ำเอา
บอกก็เต็ดบอกก็เต็ดนี่ไปได้ไปเงี้ยมาแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้อันนี้พี่แหนนจะเอาเอาแกงใช่
ฮะ
Bakuat Ted พี่แหนนเนี่ยบ่ะ
เอาอย่างแกงใส่บอกก็เต็ด
อันนี้ ก็ตามมาถึงละกินนะกะกินนะกะ
ฮะ จีน
อืม
โอ้แวะไปเลยพี่หนาน
โอ้แวะไปเลยเนี่ยก็แวะเต้นี่กะล่ะ
มันกินได้ปะ
ปะท้อ
ฮะ
สุดยอดกะ
แกงแกงบอกก็เต็ด
อือ
ใส่จีน
อือ
ไม่ลำอ่ะ
โอ้กระเดยพี่แหนนจะเนี่ยเขากิน
เออ
แกงแบบเมืองเมือง
เออ
คิดว่าเอาตะโลมาดังไฟป่ะเออคิดว่าเอาตะโลมาดังไฟเลย
แน่ใจนะ ไม่ใช่ว่าเสียเวลาจีนเขาซื้อมาบ่ได้นะ
เออบ่เสียแหละ
แล้วอยู่บดงบ่ได้นะเอาโก่งมันเน็บหัวอย่าง
ไปหล่อยยิงแมงกินลำยอยนี่
ฮะ
ไปหล่อยยิงแมงครบลำยอยนะป่ะ
เออ
ได้กุเตดมานี่ว่าจะมาต่อไหมเนี่ย
โอ้ไปเงี้ยเถอะไปเงี้ยเถอะ
อันนี้อย่าปอกใส่ตู้เย็นไว้กินนี่อันไม่ทีได้กินมาก็ดีอะแบบ
เออ
ปะตชะเหมาะเลยเว้ยก็เดี๋ยวพี่แหนนเก่งเลยแบบ
เออเออก็มันลำมีที่พี่แหนนแม่เตะก่อนลองพอเนาะ
โอ้โหได้สบาย
แล้วยาไปได้เขายากันไปเนี่ย
เอาเตาโลมาดังไฟเลย
เอาโอเค
เออ
ได้เลย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้
นี่กุเตดพี่แหนนไหลหน่อยกว่านะกุเตดนี่นะ
เล้งนี้กินหยัง พี่แหนน เล้งนี้กินหยัง นั่นน่ะก็แน่นอนละไป
เล้ง อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟซีช่องขี้โม้เมืองเหนือของคนทุกท่านนะครับแรงนี้กินหยังมาป้ากับผมพี่แหนนเดชพร้อมกับทีมงานขี้โม้เมืองเหนือเนอะครับเนอะแรงนี้โจโลมา
อืม
ก่อนไอ้สมคะเนซื้อกินมาละ พี่แหนนได้เมนูแล้วแรงนี้ พี่แหนนจะแกงใส่บะกุ้ยเต็ดเนี่ยครับนี่ แกงกินหมูนะครับใส่บะกุ้ยเต็ด ไอ้โจมเกียมกินแบบนี้ละ
โชว์ให้ผู้ชมพออย่าเอา แบบเมนูไปเลยได้ไปไหน
ต้องกินนอกหรือบักกุติที่พี่แหนนให้ได้ไปชอบมาแฮมชเกตของเกตพวกเราแบบ
อืม นี่กะ
เออเนาะ
อืม
เอานะครับเนอะถ้าเข้ามาแล้วอย่างได้ขอฝาก ติดตามช่องขี้โม้เมืองเหนือตัวนะครับเนอะช่วยกันกดติดตามกด ซับสไครต์ช่วยพี่แหนนกำกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่แหนนเขาก็มีแฮม ไอช่อง
สองแพลตฟอร์ม
สองแพลตฟอร์มอยู่นะครับแล้วเพจ
อืม อืม
Facebook แล้วก็ไอช่อง TikTok
อืม
นี่นะครับนะ
เนาะ
ช่วยกันเข้าติดตามช่วยกับพี่แหนนด้วยนะครับเนอะไปเอาไปติดตามพอนี่พี่แหนนจะทำกับข้าวลำๆให้ดูนะครับเนอะ ไป
ไปเดี๋ยวเราอย่าไป บังไฟกันนะพี่หนาน
เออเออ
โอเค
จัดการเลยขี้แงะชม
โอเค จัดไปพี่หนาน พี่หนาน เขาดังไฟเรียบร้อยแล้วปอกไปแล้วเดี๋ยวปกติอ่ะ
ไม่อย่าไปเลี้ยไปเลยอย่างโอ้
ฮะฮะฮะโทรศัพท์ใครโทรใครโทรมาเนี่ย
ไผ่มาพูดมาโทรวันนี้เนี่ยเขามาพูดเวลาเวลาเปิดไทยคลิปไทยมันเป็นไข่ยังได้แบบ
เอ๊ะ แรกอะ มันถ่ายคลิปกันหมูเหลืองเนี่ยพายเนี่ย
โอ้
พาย
ฮะผู้จัดการติงตองเว้ย
พายโทรมา แก
ฮอบสายมาแล้วเนาะ
ฮาปะฮาปะไม่อย่างเนี่ย
มีธุระด่วนกันแบบ
เออเอาเอาเปิดสปีกเกอร์โฟนนะ
เนี่ย
นี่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 
ดูได้เอาเปิดนะ
นี่อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่หนานว่างกันเนี่ย
ฮัลโหล ห้าสิบสอง <coughs> ฮะ
ฮะ
ว่างว่างนี่หยัง
ว่างแล้วนะ
พี่แหนนกำลังถ่ายคลิปนี่
อ๋อถ่ายคลิปอยู่บอก
เออ มีอย่างกะผู้จัดการ
อันว่าจะโทรมาบอกทีมงานว่า เดี๋ยว โรงทานอาหารจะเริ่ม อี พี สองเลย
อ๋อครับครับ
อ่าจะให้จะให้พี่หนานเขาเริ่ม อี พี สองที่เขาว่าเขาจะไปช่วย ช่วยเหลือคนยากคนจนนั่นน่ะ
เริ่ม อี พี สองเลยเนาะ
อ่าจะให้ อ่าจะให้เริ่ม อี พี สองเลยครับ
ครับผม
อ่า
เราจะเริ่มมาได้แล้วพี่ฮะ
เอาก็ก็ก็เดี๋ยวก็ ถ้าว่างๆก็ไปไปหาไปลองลองไปสืบสืบหาดูว่าเขาพอจะช่วยเหลือตั้งใดได้พ่องไงกะ
ประเด็นนี้เฮาอันเฮาบ่ใจจะช่วยเหลือกันละอ่อนนะลูกพี่เนาะเฮาเอาคนยากคนจนเฮาเอามาช่วยเหลือหมดแก
อ่าได้หมดช่วยหมด คือที่เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อ
อี พี สองนี่คืออยากอยากจะให้ทีมงานของเราทุกคนเนี่ยได้ซึมซับกันการเป็นผู้ให้นะการเป็นผู้ผู้มอบให้นะ
แล้วอัน
อ่า
ช่องเฮามันยังไปไปถึงไหนได้นะลูกพี่ นี่ได้เนี่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาเฮาทำไปก่อนเฮาทำเฮาทำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปิ้นหานความตั้งใจของเฮาเปิ้นถึงจะกดซับแล้วเฮาก็จะผ่านคนเดียวเป็นหยัง
อ๋อเป็นว่าประเด็นนี้ทำไปเลยแต่เนาะช่องเฮาบ่ผ่านเด้อมันเป็นหยังเนาะ
อ๋อ
บ่เป็นหยังทำไปเลยอนุมัติ
อ๋อ
ได้ได้ก็เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบพอก่อนกะอันน่ะเนาะ
ครับผมครับครับ
เราไปต้อง ตรวจสอบพอที่หันที่นี่อีเนาะ
ครับเฮายังบ่ผ่านเด้อเฮาก็เฮาก็ทำมันเมินมันเมินเฮาก็ทำ
เฮา อ๋อ เอาหมกกำลังเฮา
แล้วรอเฮารอเฮาผ่านก่อนอ่าเอาหม
กำลังเฮาช่วยได้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับอย่างนั้นแหละเอาหมเขาที่เฮาช่วยได้
เอาอีเนาะอ๋อ ครับครับ
อืม
ได้กะ
อืม
ครับ
อย่างอีนี่ได้สบายมาก
ครับครับ
อันก็ก็ได้ก็ผมเขาผมกับพี่นางก็อย่าไปเซาะพร
อ่า
คนที่เปิ้นลำบากแต้ๆกันเนาะลูกพี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวอย่างได้ผมจะติดต่อลูกพี่ไปของเก่าเนาะลูกพี่เนาะ
ครับผม
อืมมีอย่างอยู่กับลูกพี่
ครับครับแล้วแล้ว
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวได้ได้อีกก่อนเนาะเดี๋ยวเพราะว่าพี่กำลังทำงานอยู่
โอ้ได้เลยลูกพี่
เลย
โอ้ได้
ครับ
เออเลย
ได้ได้
เลยเลยออกของแวะมาโทรสักกำไปได้
อ๋อแปลว่าไปได้ลุยเลยเนาะลูกพี่เนาะเตรียมเตรียมรูปแบบเนาะ
โอ้
ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวพี่แนนจะจัดการให้เด้อ
อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเค
ได้ได้โอเคครับ
ฝากตัวเนอะ
ครับผมได้เลย
ผมได้ได้เลยได้เลย
ครับครับทำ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 ให้มันดีๆนั่นเนอะ
เอาเอาใจเอาอย่างจ้าบเลยเนาะ
ได้แก
ครับผม
แล้วกินก่อนในแกงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอาก็ส่งมาให้ผมกะ
<laughs>
<laughs> ก็ได้นะกะก็ได้จะอันเฮ้ยบีเอาไฟฉายช่องเนอะได้จะต่อยเสียงไฟฉายไปนะ
โอ้อะไรเหรอไอ้นี่ได้ได้สอบไม่เช่าแม่นกันอ่ะ
<laughs> ก็มาไปถึงปุ้นให้มันปีดกะปีดกับโต๊ะโม่งพวกกะ
โอเค โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนครับพี่หนาน
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ้พี่หนาน แบบนี้นี่เป็นว่าโรงทาน อี พี สองนี่เป็นว่าลูกพี่อนุมัติให้ทำได้เลยแด้
เออ ก็มันก็มันบอกมาว่าเดี๋ยวนี้
อ้าวกระเดียว ฮะพี่หนาน
ฮะ
อ้าวกระเดียวเฮารอเฮาได้อัน เฮาไปซอกพอคนกันเนาะ
เออ
ถ้าเอาซอกกันคนที่เปิ้นลำบากแต่แต่เฮาก็อัน เฮาก็แจ้งให้ลูกพี่เหมือนกันเนาะ
เอาหน่ะกะ
เนาะ
ไปถามพ่อไปเอี่ยวเดี๋ยวก่อนเขาบ้างเขาก็ไปถามเขาพอ
แน่ แน่ แน่
ทางนี้เขาก็ค่อยไป
แน่ไปเอาไปเดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปเฮาต่อไป
เอาละกะ
เนาะ
ไป ก็ได้จะไม่ได้กินแล้วนะบ่าแรงเข้าแรงเข้าไปจริงๆนี่
ไปท่านผู้ชม แม่นละเข้าไปติ๊กไปลุยคลิปเฮาต่อ
ไป
ไปแกงปกติใส่จิ้นหมูครับท่านผู้ชมลุยกันต่อครับ พี่นัน พี่ไหนแกงปกติใส่จิ้นหมูพี่นัน เปิ้นใส่พ่อเครื่องปรุงไหนก็
เครื่องปรุงก็แกงธรรมดาเขานี่แก
พี่ไหนมีอย่างพ่อ
ก็นี่แก
ไหนแนะนำมา
มีพริกแห้งเฮียนี่หอมขาวหอมแดง ค่อยๆเห็นหน่อยใบมะกรูดแกนผักป้อมนี่แก
อืม
เออต่ำก็มีกะปิเหียฮะ กะปิ ชูรสรสดีนี่แก
อืม
แล้วอันนี้ก็ Bakuat Ted นี่เอามาซอยอย่างนี้นะครับเนอะ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ย อันนี้
โอ้ให้ให้ลามไม่เป็นอะไรก็เตะได้
อันเป็นชิ้นเอามาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเดียวกัน
บอกก็เตะที่ใจบอกก็เตะสุกอีกอ่ะ
เออก็เตะชูแข็ง
เกือบเกือบสุกแก
มันมันสุกแล้วมันแข็งอยู่เอาที่มันแข็งถ้ามันอ่อนนี่มันถ้าเอาเนิบมันแข็งมาได้มันเละ
อ๋อ อืมแล้วเดี๋ยวนี้ไง
เอาที่มันสุกแล้วแข็ง
เดี๋ยวนี้ตามน้ำพริกก่อนเนาะ
จับพริกก่อนนะแก
อืม
จับตามพริกก่อน เนี่ยมันดังอย่างโลโล
ท่านผู้ชม นี่นะครับ แกงบะเตใส่หมูพี่แหนนะครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบก็ตามที่แนะนำไปตะกี้นะครับนะครับผมใช้ก็พอครับนี่ นี่ครับ ใส่จิ้นหมู นะครับ เดี๋ยวรอให้พี่แหนตำน้ำพริกพี่เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าพี่แหนทำอย่างต่อไป เรียบร้อยล่ะพี่แหน
เออ
พี่แกงพี่แหนอ่ะ
เออนี่แล้วละเด็กพี่แหนจะไปคั่วแล้วเนี่ยนี่
ไหน เนี่ย
อืม
อ๋อก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปคั่วพร้อมเดี๋ยวเอาไป ปรุงต่อไปแล้วเนาะ
จะจะจะเก่งแล้วจ้ะจะทำต่อไปแล้วจ้ะไปติดตามไปนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนก็จะได้เอาพริกเอาจีนมาคั่วนะครับเดี๋ยวนี้ หม้อมันร้อนเกินลงไปได้ ดูแสบหม้อนะ เอาละเด้อครับเด้อมันหอมแล้วเนี่ย เนี่ยก็เอาชิ้นลงคั่วเลยนะครับเด้อ อืม อืม
อ๋อกินนักแกได้ไปไหน
นะ
กินนักแกเนอะ
หอมไง
อ่านมาแล้วไปไหน นักแกห้อง
อันนี้ก็ต้องแก่หรือเปล่า
อืม
ควันไฟเข้าตานะ
อืม อ๋ออีลำเหลือไปไหน คุณจะเพชรขนาดนี้เนี่ย
เอ๊ะอีกน้อยเดียว
ฮะ
อีกน้อยเดียว
โอ้ท่านผู้ชมกินสุดยอดแล้วนะครับ
เอาละครับนี่พอแล้วเนอะเดี๋ยวพี่แหนจะเอาน้ำเข้าใส่ละน้ำล้างครกพี่แหนนี่นะ ตามด้วยน้ำให้มัน หน่อยคือมันแห้ง ตั้งหม้อมันเนี่ย จะกำตั้งมันให้มันสุกสักกำดีพี่แหนนก็เอา มันบัดเดตมาใช้มาดูอันชายตัวกันได้มันจะเละ <laughs> แล้วครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ อัน กินเก่งกินพี่แหนนก่อนอันนี้แหละเดี๋ยวพี่แหนนจะเอา มาก๋วยเตี๋ยวขนมวันนี้แล้วเนี่ย มันเดือดเมื่อตะกี้แล้วเนี่ย เมาแค่ตะกล้องมันเมาปะหนังปุ๊ เดี๋ยวคือเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาก็มาจ่ายของน้องครับเนาะใส่ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพี่แหนจะมาบีบพอ ถ้ามันเปื่อยก็เป็นว่า ได้กินแล้วเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้แกงของพี่แหนนก็สุกแล้วนะครับนี่นี่ อันนี้ไอ้โฉมคะเนมันชื่อจีนมานอกลงไป
แอกกับไปนั้น
<laughs> ไอ้คนมากกิน
ปะเท่า
อันนี้นะครับอันนี้มันเนี่ยมก
อ๋อนี่สุดยอดละแก
กันบอกให้มันเละนะครับถ้ามันเละแล้วมันจะบะล้ำถ้าเวลาพี่แหนนโพสแล้ววันนี้เผื่อมานี่มันจะจับพอดีครับนี่ มันจะออก เหมือนมันจะบัดใจกรอบนะครับมันจะ มันอย่างไรอ่ะเปิ้นฮ้องว่าอย่างไร
นุ่มๆแต่แต่บัดถึงกับเละเนาะ
นุ่มเออนุ่มนุ่มนุ่มมาเละ <laughs> นุ่มมาเละเอาละครับนะพี่แหนนจะโพสวันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่แหนนจะมาชิมให้ผมกันนะครับนี่
ไม่พี่นั้น เขาพอไปพอมามันก็เหมือนนั้นบะฟักเหมือนได้ บะฟักบะฟักบะฟักทองอ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่แหนนอ๋อนี่ชาแล้วพี่แหนนก็จะโพสแล้วกันเนี่ยตัวบวกมันอยู่ที่หรอก
อืม
นี่ฮะ บวกนะ
เอ้ยพี่นะ สีมันก็น่ากินเหมือนแหละ
อันนี้ลำขนาดนี้
เนาะ
อืม
นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพี่แหนนจะโพสแล้วเนี่ยเนี่ยหิมพออ้อยชูชูชูนั่นแหละ
อืม อ๋อ โอ้ท่านผู้ชมครับกลิ่นหอมขนาดครับท่านผู้ชม
พี่แหนนจะโพสวันนี้ก่อนคือมันเย็นนี่มันจะแบบมันสุกไปมันจะนอกอะ
อืมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกง Bakuat Ted ใส่จิ้นหมูนะครับผมก็จะจิ้มเตื้อนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับว่าแต่ว่าดีผมเคยกินแต่นะครับท่านผู้ชม ไปพี่นัน
อ่ะนี่ครับเดี๋ยวก่อนพี่แหนนจะโพสออกไปก่อน
ไปเลย เอาเลย
เอ้ย
ครับเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับเด้อหน้าตามันออกมาอีกนะครับเด้อ นี่ ฮ่า โลโล แหละให้มันเย็นกำก่อน ถ้ามาได้เดี๋ยวพี่แนนไม่จะลวกปากพี่แนน <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้แกงมะกล้วยเต๊ดพี่แนนก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วพี่แนนจะมากินให้พอนะครับเนอะถ้ามันกินได้แต่ลำแต่นะครับเนอะของนี่เนี่ย อ้าวนี่ครับ ฮ่า นุ่มนะ ลำนะ หวานดีนะ เหมาะเนอะเหมาะเนอะ อีนะครับเนอะลำแต่แปะพี่แนนขอบอกนะครับวันนี้เป็นของกินคนเมืองนะครับเนอะ นี่นะ เอาอย่างไรคลิปนี้ พี่แนนก็ขอจบบัดอีก่อนนะครับเนอะแล้วพี่แนนก็ ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแหมสองแพลตฟอร์มนะครับเนาะเพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับเนอะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ขอช่วยกันสนับสนุนนะครับช่องของน้อยๆของเรา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้พี่แหนนต้อยนะครับเนอะ สนับสนุนช่องให้พี่แหนนต้อยแล้วก็ฝากคลิปเก่านะครับย้อนหลัง เข้าไปดูช่วยกันนะครับใครใครทำกับข้าวทำอะไรอย่างของคนเมืองคนเหนือนะครับเข้าไปดูได้นะครับเนอะ พอแล้วทำเปลี่ยนเลยครับเอามากินลำอย่างอี้นะครับเนอะ นี่ครับ อันนี้มันบางคนเพิ่งก็ว่าทางใต้เป็นแกงส้มนี่เนาะพี่แหนนนี่แกงเมืองเขานี่ครับนี่ อืมเอาละครับลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปปะกันคลิปใหม่ครับผม